อันนั้นแหละจังว่าค่อยคุยกันไปให้มันหลายเดือนก่อนเนาะ
เอาให้ชัวร์แบบ
โดย
ชัวร์จริงๆ อีหลีเนาะ
เพราะว่าดำเดือน 2 เดือนนี่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจริงจังหรือว่าจริงใจแท้บ่หรือแนวใดเนาะบางเทื่อก็เพิ่น
แม่น
เทื่อลอยเมีย ลอยเมียไปคุย
โดย
ที่ลอยเมียคุยก็บ่อยากคักไปแล้วเนาะ
โดย
ต้องแม่นโสดอีหลี โสดแท้ๆ จึง
ขอคนโสดแบบโสดอีหลีเนาะ
กราบสำบายดี สำบายดี FC บ่าวเฒ่าเบิดทุกผู้ทุกคน โดย มื้อนี้กะบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยกะได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมยามถามไถ่สาวพิดเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากได้มีโอกาสเนาะ ได้เดินทางออกมานอกมื้อนี้แล้วกะแวะเวียนเข้ามาหาทางสาวพิดเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ ชีวิตประจำวันเนาะ กะเห็นคร่าวๆ แล้วว่าทางเพิ่นนี่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ ปั้นเตาคือนำคลิป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคนก็คงสิฮู้จักกันดีแล้ว แต่บ่าวเฒ่าก็ได้แต่มาสัมภาษณ์เพิ่นนี่ แต่คลิปแต่ก่อนๆ พุ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาเพิ่นเนาะ สิเป็นจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีทางสาวพิด หาเพิ่นอยู่เฮือนบ่พ้อเนาะ ได้ยินแต่อ้ายน้องเพิ่นว่าเพิ่นออกมานาเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อยู่นา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปหาเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปหาเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้เนาะ ก็เข้ามาก็หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทีมงานเฮานี่แหละเนาะ สบายดีเด้อหมดทุกผู้ทุกคน
สบายดี
โดย สบายดี <laughs> ก็สบายดีทั้งสาวพิดไปเลย โดยสบายดีเนาะ
มาหาสาวพิดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สบายดี
เจ้า สบายดี
มาหาเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้เนาะ
โดย
แต่ท่านได้เกี่ยวข้าวบ่
ก็ใกล้นี่แหละ ประมาณสิ้นเดือนนี้
โอ้ ยังบ่ทันเกี่ยวเนาะ โดย ก็ใกล้สิเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า
โดย
แต่ก็ไคแน่ดอกเนาะ ก็สิเบิดฝนเนาะ
แม่น
แต่ช่วงนี้ก็ แม่น
ช่วงนี้ แต่ว่าเกี่ยวช่วงนี้ก็ผู้ผอมพุ่นแหละ
แม่น <laughs> ฝนยังตกอยู่
ถือบ่
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปเด้ เพราะว่าน้าสาวเพิ่นออกลูกเนาะ
โอ้ เพิ่นเกิดลูก
โดย
สาวเนี่ย สาวดาวันเนาะ
โดย แม่น
โอ้ เกิดแล้วบ่
ไปผ่าออก
โอ้ ไปผ่าออก
ผ่าเกิดเนาะ
อยู่โฮงหมอแขวง
โดยโรงหมอคุม
โรงหมอโอเชโนนี่บ่
แม่นโรงหมอละเก้า
โอ้หมอ109
คิดว่าอยู่สวรรค์พุ่นนะอยู่เซโนนี่
คิดว่าอยู่หมอ
บ่
เนาะ
แขวง
อยู่บ้านเท่านี้
เออๆๆ
ทางสาวพิษนี่นะเป็นลูกเอ้ยลูกน้องกันบ่กับเพิ่น
อันแม่น้องนี่เป็นเอื้อยของเพิ่น
โอ
เป็นเอื้อยของสาวดา
อ๋อ
้
วัน
โดย
โดย
อืมๆๆคือสาวพิษนี่ก็เป็นหลานเนาะ
สรุปว่า เป็นหลานเนาะ
โดย
อืม
โดย
อันเพิ่นไปพามื้อใดซะ
เพิ่นพาวันที่5
โอ้โหพาวันที่ห้า ตอนนี้นี่มาที่มาบ้านยังบ่
ตอนนี้ยังเพราะว่าเอามาได้แต่ลูก
โอ
อืม
แม่แบบยัง้ตีงบ่ได้เด้
แม่ยังแผลยังอยู่บ่
ยังบ่เซาเนาะมันยังบ่แห้งเลยแพทย์เพิ่นบ่ให้ออก้
โอ แผลยังบ่แห้งเลยแพทย์เพิ่นบ่ให้มาเฮือนเนาะ
โดย ทางเอ้ยดาวันเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ
ได้เกิด้ลูกเนาะ ตอนบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยเขามาสัมภาษณ์เพิ่น คืนหลังนั้นสองมื้อผ่านมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นยังบ่ได้ตอนนั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นได้เมื่อวานนี่บ่
วันที่5
โอ
ได้วันที่ห้า
้
โดย
โอ้ก็ถือว่าหลายมื้อเติบเลยเนาะ
อ๋อมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดก็จาน
วันที่
ที่เก้าบ่
วันที่เก้าบ่มื้อนี้
แม่นบ่มื้อนี้ที่8เหมือน
ที่
ที่
เนาะ
แปดเนาะ
แปดเนาะโดย
แม่น
ถ้าก็ได้
โอ
2 มื้อบ่3มื้อ
้
สามมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หากผู้ชายตามหมอเพิ่นเอโคเบิ่งเนาะ
ได้3มื้อ
โดย
ลูกเพิ่นนะ
โดย
โอ้
โอ้เพิ่นหลายบ่เพิ่นน่ะนะผ่าตัดเอาลูกออกนี่
หมดหลายได้อันไปปาดน่ะกะ2 ล้านแล้วก็ค่ายมค่ายากะมื้อละล้านปลาย
อืม โอ
โดยโดย
้ก็หืดขยามื้อละล้านปลายเนาะ
โดย
โอ้ก็เพื่อสิออกเนาะก็เพิ่นว่าประมาณจักมื้อได้ให้ออกนี่
ก็จนแผลแห้ง
โอ
แผลแบ้บที่มันเพิ่นปาดนั่นนะ
อืมๆ
มันแห้งดีเลยมันบ่มีอิหยังซึมออกมาแล้วก็แม่นมาได้
อ
อ๋อื
ม
แบบเพิ่นเจ็บท้องแล้วเพิ่นได้ไปปาดออกไปผ่าออกบ่ลูกนะ
ว่าสิไปเปิดเกิดธรรมชาติหั่นแหละ
โอ้แต่ว่าเกิดบ่ได้
เกิดบ่ได้
แม่น บัดนี้ทั้งเจ็บทั้งห้องแบบ เจ็บแห้งหั้นนะแต่ว่าไปไอ้อันนั้นเบิ่งกะ
อืม
ยังเส้นหนึ่งยังนี่นะ
โอ้แบบปากมดลูกบ่เปิดเนาะ
แม่นก็เลยได้ ทำการผ่า
โอ
โดยโดย้
หากแข็งแรงอยู่เนาะแต่บาด บ่แห้งซื่อๆเนาะ
โดยเพิ่นน่ะแข็งแรงอยู่
โอ
แต่ว่าทั้งหมอทั้งแพทย์เนี่ยบ่ให้เพิ่นมาแต่
้
โดย
ว่าเอาลูกมาก่อนเนาะ
ลูกนี่ให้มาก่อนเพราะว่า คนไข้หลาย
อ๋อ
ไอ้คนที่ปาดแผลหั่นแหละบางคนหลายคนเนาะปาดนะ
แม่นๆ
ก็เพิ่นก็ห่วงลูกเนาะ
แล้วก็กลายเป็นไข้หวัดใหญ่นำ
โดยโดย้
โอ ยังสิติดหวัดแนมแน่ๆเนาะ
แม่นยุงก็หลายอยู่
แบบภูมิต้านทานเด็กน้อยเนาะก็ยังบ่แข็งแรงกว่าแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เลยเอามาอยู่ว่า
เข้ามาเฮือนก่อน ยังแต่
ยังแต่แม่
โดย
โอ้คือช่วงนี้ก็กินนมผงทาบ่กินนมกล่องทา
กะ กินนมผงเลยแหล้วเนาะ
โอ
ต้องได้กิน้นมกล่องเลย
กินนมผงตลอดไปเลยเนาะ
แม่น โดย
โอ้คิดว่าบัดแม่เพิ่นมาแล้วกินนมแม่คืนนี้บ่แม่นเนาะ
กะสิดนเนาะ
โอ
กะให้กินนมตัว้นี้เลยซะ
โอ
เอาเป็นหยังคือกินบ่ได้นะ
้ แม่
ยังอยู่โฮงหมอเนาะ
แม่ยังอยู่
เพิ่นลุกให้นมลูกบ่ได้เลยเห็นเด้
เจ็บเนาะ ว่าง่ายๆ ก็เจ็บบาดเจ็บหยังในลุกนั่งลุกหยังบ่ได้เนาะ
แบบสิอุ้มสิอันนี้ก็อยากยากเนาะ เพราะว่าเฮาปาดออก
แม่น
แม่น แม่น แม่น
ได้แต่นอน ปาดมื้อแรก มื้อที่สองก็ยังจนสิอันนั้นบ่ได้ มื้อที่สามจึงแบบค่อยแบบไปเป็นแน่
แบบสรุปว่าทางลูกเพิ่นนี่สิได้กินนมกล่องหรือว่านมผงเนาะ
นมผงนี่
โดย
โอ้
ว่าง่ายๆ ก็กินนมแม่บ่ได้เลยเนาะอาจารย์
แม่น แม่น แม่น
คือบางหนึ่งนี่คือเห็นนะ สาวพิษนะ คือว่าปิดคลิปบ่ เป็นอะไรก็
โดยกะปิดคลิปกะไป อันตอนนั้นที่เปิดกะว่ายังบ่ได้ทันจีกับผัวเนาะ
โอ้
ก็เลยปิดไปเฮ็ดให้มันแล้ว
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้นี่ได้จีกใบน้ำตาลกับผัวเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
โอ้
โอ้ ถือว่าตอนนี้ใบน้ำตาลกับแฟนเก่าเนาะ หรือว่าผัว แม่น แล้วจีกคีมห้อย
โดย
โอ้ เพิ่นมาจีกบ่ คือว่าเจ้าเป็นคนนั่นน่ะ
กะต่างคนต่างจีก
โอ้ แบบโทรหากัน
โดย คำว่าเพิ่นบ่จีกก็สุดเพิ่นละ
โอ้ มีแต่เฮาเว้าโทรแบบเว้ากันแล้วก็จีกกูสิเนาะ
โดย
โอ้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาหาเพิ่นก็ดนเนาะ
แม่น
แม่น
คันว่ายังฮักยังหวงอยู่ก็ต้องมาเยี่ยมมายาม เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกตามลำพัง
คิดว่าสาวพิษได้ผู้ดูแลแล้วบ่ จึงปิดคลิป
แม่นว่าแบบมีผู้เบิ่งแยงนะบ่ติ เนาะ คือว่าเพิ่นคือได้ยินข่าวว่าปิดคลิปอะนะ ก็เลย
แม่น
อยากมาถามเบิ่งเนาะว่าเป็นสาเหตุย้อนหยังเนาะ ก็คือ FC หลายๆ คนก็คอมเมนต์มาถามเนาะ ว่าเป็นแนวใดเพิ่นคือปิดคลิปอะเนาะ แต่ว่าเฮาก็ได้มาถามตัวเพิ่นเองแล้วก็กับปากเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นปิดก็ย้อนว่าเพิ่นอยากเฮ็ดให้มันแล้ว
ส่วนตัวเพิ่นให้มันแล้วเนาะ
แม่น กับสามีของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น
เมื่อก่อนนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้จีก ว่าแต่เลิกกันซื่อๆ แต่ว่าตอนนี้นี่เพิ่นได้หย่าก็ขาดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โดย
สรุปว่า
ต้องการลมเพิ่นก็ลมเลยเนาะ มื้อนี้เนาะ
โดย
เปิดใจเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
เมื่อก่อนนี่ก็บางคนก็
เมื่อก่อนมันแบบ แม่น บางคนก็ยังคิดว่า โอ๊ย สิลมกันแนวใดเนาะ ผัว
แม่น ก็ยัง บางคนก็ยังย้านเนาะ โอ้ บางคนว่าอยากลมแต่กะบ่กล้าเนาะ คือว่าสาวพิษนี่กะยังบ่ทันได้จีกใบน้ำตาลเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โดยก็มีทาง FC ทางสาวบุญมากะอยากถามมันแหละเนาะ โดยว่าเป็นแนวใดเนาะ แล้วละบ่เพิ่นว่าเนาะ ก็สิจีบก็ย้านได้เพิ่นเว้าแน่เนาะ
กะจังซั่นละเนาะ น้องจังว่าปิดแล้วกะไปเฮ็ดให้มันแล้วหั่นนะ
โอ้
บางเทื่อแบบอาจสิมีคนจริงจังกับเฮาอีหลีหั่นนะ
แม่นเนาะ เฮาก็บ่กดหน่วงตัวเองไว้หั้นแหละเนาะ แม่น โดยมีโอกาสกะเปิดๆ มันไปเนาะ โดย
ครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาถามจากปากเอื้อยพิษเพิ่นมื้อนี้เนาะว่า
แม่น แม่น
เพิ่นเปิดใจเป็นที่เรียบร้อยแม่นบ่
โดย
แบบเฮ็ดตามหลักการแบบฉีก
ตามกฎหมายเนาะ ว่าง่ายๆ เนาะ
ถูกต้องแล้วนะ
ถูกต้องเนาะ แบบหย่าฮ้างกันเป็นที่เรียบร้อย
โดย
โดย
ตอนนี้ก็เรื่องหัวใจก็ยังโสดอยู่หั้นแหละเนาะ สาวพิษ
ยังโสดคือเก่า
โอ้ ຖືວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຜູ້ດູແລເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າ FC ທ່ານໃດສົນໃຈຢາກລົມຢາກຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນກະທັກເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ຖືວ່າ
ຕິດຕໍ່ມາທາງ
ຄືຄລິບເມື່ອກ່ອນ ຄືບ່າວເສີດກັບຫຼາຍໆຊ່ອງມາຖ່າຍ ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈີກໃບນ້ຳຕານ ຄືປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງເພິ່ນກໍຫວ່າງໃດນີ້ກໍຢຸດ ພີ່ນ້ອງ ກໍຢຸດບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍ ແລ້ວກໍນ້ອງເພິ່ນກໍໄປເຮັດທຸລະສ່ວນຕົວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວລະເນາະ. ແຕ່ບັດນີ້ຖືວ່າ 100% ເນາະ.
ຫວ່າງນັ້ນກໍແບບຄິດໜັກແດ່ເນາະ.
ໂອ້ ຖ້າວ່າທ່ານໃດສົນໃຈຢາກລົມຢາກຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນກໍທັກມາໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ກໍດູແລທັງແມ່ແລະລູກຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຈ້າ.
ກໍຊິເບິ່ງແຕ່ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ຕ້ອງເບິ່ງໝົດຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ. ເບິ່ງທັງພີ່ທັງນ້ອງນີ້.
ແມ່ນ.
ທັງພໍ່ແມ່ເນາະ ຄອບຄົວເຮົາ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງຍອມຮັບກັບເຮົາທີ່ເຮົາເປັນໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ກໍບໍ່ໃຫ້ເຮົາເວົ້າເຮົາແຫຼະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ.
ກໍທັກທາຍກັນເຂົ້າມາ.
ຍາມນີ້ກໍຊິຍາມກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເນາະ.
ຊ່ອງເຮົາ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຫາຜູ້ຊິມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ວຍເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ເຂົ້າເພິ່ນກໍເຫຼືອງແລ້ວພຸ້ນ ແຖວນີ້ເນາະ ງາມເຂົ້າເພິ່ນກໍເນາະ ປີນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ຢູ່ປີນີ້.
ຖືວ່າລໍຖ້າແຕ່ມັນແດດບໍ່ ສາວບຸນມາ?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ມັນແດດນີ້ເພິ່ນກໍຫ້ອຍຮ່ຳແລ້ວເນາະ. ເປັນໃກ້ຊິຮອດກ່ຽວເຂົ້າ ເຖິງລະດູເກັບກ່ຽວແລ້ວເນາະ. ກໍຍັງໄປເຮັດຄືເກົ່າບໍ່ ວຽກຢູ່ເຮັດບ່ອນເຮັດເຕົາກໍໄປເຮັດບໍ່?
ຕອນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຕັ້ງແຕ່ນ້າສາວເພິ່ນໄປອອກລູກ.
ໂອ້ ຖືວ່າລາພັກເນາະ.
ກໍເພິ່ນກໍຫາຜູ້ໃໝ່ໄປຍັດຖ້າ.
ໂອ້ ຄືສົມມຸດນ້ອງມີເວລາໄປກໍໄປອີກກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ໂອ້ ກໍຕ້ອງຖ້າໃຫ້ແບບນ້າສາວເພິ່ນອອກມາກ່ອນ.
ໂອ້
ຖ້າຊິປະເພິ່ນໄປເຮັດວຽກກໍມັນກໍບໍ່ຄືເນາະ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍອາໄສລູກອາໄສຫຼານນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຢ້ານວ່ານ້ອງແບບນ້ອງບໍ່ມີເວລາໄປແລ້ວເພິ່ນສະຫຼັບຄົນເຂົ້າມາແທນ ແລ້ວແບບນ້ອງອອກເລີຍ ບໍ່ແມ່ນເນາະ?
ບໍ່.
ມີເວລາວ່າງກໍໄປອີກ ຖ້າມີເວລາພ້ອມເນາະ.
ແບບເພິ່ນຮັບຄົນຢູ່ເລື້ອຍໆບໍ່ ຫຼືວ່າ
ແບບບໍ່ ອັນນີ້ເພິ່ນຫາຄົນຊົ່ວຄາວ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີໃຜຢາກໄປຍັດຫັ້ນນະ. ແບບຕາງຫາເຂົາ ເພາະວ່າເພິ່ນເລັ່ງ ລູກຄ້າເພິ່ນສັ່ງມາ ອັນນີ້ກໍໂທມານຳໆແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງຢູ່ໂຮງໝໍເດ້.
ໂອ້
ເລີຍບອກເພິ່ນວ່າຫາຜູ້ອື່ນກ່ອນ.
ມື້ນີ້ເຮົາກໍເຂົ້າໄປຫາສາວພີດເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ ແຕ່ວ່າບໍ່ພໍ້ ມື້ນີ້
ແມ່ນ
ນຳມາຢູ່ຖຽງນາເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນມາຫຍັງເດ້ມື້ນີ້ເນາະ? ມາຫຼິ້ນບໍ່?
ມາເບິ່ງໃນນານີ້ແຫຼະວ່າ
ມາຈອບນາເນາະ
ຕ້ອງເກັບແດ່ ເພາະວ່າດຽວຊິໄປໂຮງໝໍແລ້ວຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຍັງຊິໄປວຽກຕໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້ານອນເຝົ້າເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ມື້ຄືນນີ້ນອນເຝົ້າ.
ໂອ້ ມື້ຄືນນີ້ນອນເຝົ້າເພິ່ນ.
ໂດຍ. ສອງຄືນກ່ອນໜ້າກະແມ່.
ໂອ້ ປ່ຽນກັນ.
ໂອ້ ປ່ຽນກັນເຝົ້າເນາະ.
ເພາະວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ມີໃຜເນາະ ໜຶ່ງມາອາໄສແມ່ເພິ່ນກໍ ແມ່ເພິ່ນກໍເຖົ້າແລ້ວ.
ເຖົ້າແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຄືລູກຂອງນ້ອງນີ້ເຮັດບໍ່ໄດ້ຊະ ປະໃຫ້ແມ່ເບິ່ງໃຫ້ຢູ່
ແມ່ເບິ່ງໃຫ້ມື້ຄືນນີ້.
ໂອ້
ໂອ້ ມື້ຄືນນີ້ໃຫ້ແມ່ເອົາ.
ໂດຍ.
ກໍໄຄແດ່ເພິ່ນກິນນົມອຸ່ນເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ເພິ່ນວ່າໃຫ້ມື້ຄືນ.
ໃຫ້ຄິດຮອດແມ່ ເວົ້າງ່າຍ
ໆ ກໍຄືວ່າທາງພຸ້ນຈຳເປັນກວ່າເນາະ.
ແມ່
ໂອ້
ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ປາດອອກມາໃໝ່ໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປໃສມາໃສບໍ່ສະດວກເດ້.
ໂອ້
ແຕ່ກີ້ໝໍກໍເວົ້າວ່ານັດວັນທີເທົ່າໃດກໍເພິ່ນເວົ້ານະ 29 ເດືອນນີ້ແມ່ນເນາະ.
ວັນທີ 10.
ໂອ້ ວັນທີ 10 ບໍ່ເພິ່ນນັດນີ້? ໂອ້
ໂອ້ ກະຜິດບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ.
ກະອອກກ່ອນເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ ອອກກ່ອນມື້ນັດເນາະ.
ກ່ອນມື້ນັດປະມານ 4-5 ມື້ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ ເດືອນ 10 ກໍໝໍນັດນະ.
ໂອ້
ເດືອນ 10 ຄືເດືອນນີ້ແຫຼະ.
10
ເດືອນ 10 ວັນທີ 2.
ໂອ້ ມັນກໍກາຍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ອອກວັນທີ 5.
ໂອ້ ວັນທີ 5 ກາຍນັດ 3 ມື້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຕັ້ງຊື່ແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່?
ກໍມີຫຼາຍຄົນຕັ້ງ.
ໂອ້
ຜູ້ນີ້ກໍຊື່ນີ້ ຜູ້ນີ້ກໍຊື່ນີ້.
ບາງເທື່ອເຫັນຫຼານນ້ອຍກໍແພງ ກໍຕັ້ງຊື່ໄປຕາມທີ່ມັກເນາະ.
ຖາມແມ່ເພິ່ນວ່າເພິ່ນໃສ່ຊື່ຫຍັງແທ້ເນາະ.
ໂອ້
ແຕ່ຍັງບໍ່ຈັກເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຕໍ່ໄປກໍຖ້າລຸ້ນຂອງສາວພິດອີກເນາະ ຖ້າເພິ່ນໄດ້ຮັບຂ່າວດີ. <laughs> ດຽວນີ້ນີ້ມີແລ້ວຕິຜູ້ລົມແບບຈິງຈັງນີ້ ຍັງບໍ່ທັນມີບໍ່ສາວພິດ?
ຍັງ.
ຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ສາວພິດກໍເປັນໂສດຄືເກົ່າເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໂອ້ ແບບຜູ້ທີ່ພິເສດໄດ້ກໍບໍ່ມີບໍ່ສາວພິດ?
ກະມີຢູ່ດຳໜ້ອຍ.
ໂອ້ ແຕ່ກະ
ແບບມີຢູ່ ແບບກະບໍ່ຮູ້ວ່າໝູ່ຊິຄິດຄືເຮົາເນາະ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າສາວພິດນີ້ກະຍັງບໍ່ທັນວ່າຕັດສິນໃຈວ່າຜູ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼືໝາຍຄວາມວ່າຮູ້ຈັກເພິ່ນຍັງບໍ່ດົນປານໃດບໍ່ ຫຼືແບບໃດ?
ກະຫາກະຄຸຍກັນ.
ໂອ້ ຫາກະຄຸຍ ຫາກະລົມກັນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເພິ່ນກະສຶກສາກັນໄປແຫຼະເນາະ ສາວພິດ.
ແມ່ນ.
ຄິດວ່າຊິຄົບຈັກເດືອນນີ້?
ກະຄຸຍໄປເລື້ອຍໆນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້
ກະບໍ່ນັບເດືອນນັບເດືອນນະ ຄຸຍໄປເລື້ອຍໆນີ້
ຈົນເທົ່າວ່າເພິ່ນຍອມຮັບເຮົາໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ໂດຍ ບາງທີແບບບາງຄົນນີ້ກະອາດຊິຮັບບໍ່ໄດ້ເດ້ ດົນໆໄປເນາະ ບາງຄົນເນາະ.
ບາງຄົນກະ ເພິ່ນກໍວ່າ 5-6 ເດືອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງກໍວ່າ ມັນກໍພໍສົມຄວນເນາະ 6-5 ເດືອນ.
ແມ່ນໆ.
ຖືວ່າຄັນ
ວ່າເດືອນສອງເດືອນນີ້ກະມັນກະຊິໄວ.
ໂອ້ ຕັດສິນໃຈຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຖືວ່າຂໍເວລາ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນກັນເນາະ ທາງນັ້ນເນາະ.
ຊິດົນໆແດ່ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນມາບ້ານພີ້ແຫຼະເນາະ ເພື່ອໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ເຫັນນຳເນາະ ສາວພິດ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ແມ່ນໆ.
ເພິ່ນຢູ່ທາງໃດອັນນີ້ ລົມນີ້?
ກໍຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນລະ.
ໂອ້ ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເປັນຄົນໄທແມ່ນບໍ່? ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າ 100% ແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າ 50 50?
ອີຫຍັງ?
ທີ່
ແບບຄຸຍຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ກໍຍັງ 50 ເນາະ ບໍ່ເຕັມຮ້ອຍ.
ອໍ
ກໍຍັງລົມໆຢູ່ເພິ່ນວ່າ
ຍັງເປີດໃຈໄປເລື້ອຍ
ໆ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໝັ້ນໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກເພິ່ນຊິແບບໂອເຄກັບເຮົາ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິມາຕົວະເຮົາຊື່ໆຫັ້ນນະ.
ອໍ ບາງທີມີລູກມີເມຍກະມາຕົວະກໍມີເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ປະຫວັດເພິ່ນເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆ ກໍຫຼາຍຄົນເນາະ. ບາງຄົນນີ້ໂທມາຫາ ສຸດທ້າຍເພິ່ນວ່າມີເມຍເນາະ ເມຍໂທມາໃຫ້ກໍມີໄດ້ເນາະ ບາງຄົນຫັ້ນນະ. ແມ່ນ.
ກໍຄືຄລິບສາວລອຍເນາະ. ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ຄືສາວພິດນີ້ບໍ່ມີຕິຜູ້ມີເມຍມາຕົວະລົມເນາະ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຕ້ອງເບິ່ງໄປອີກດົນໆ.
ຢ້ານວ່າ
ລຸ້ນໄປເລື້ອຍໆເນາະ.
ຄືທາງສາວລອຍເພິ່ນເວົ້າສູ່ຟັງ ສຸດທ້າຍເມຍໂທມານຳຫຼັງອີກບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ໂອ້
ໂທມາໃຫ້ຕາມຫຼັງເນາະ. ແມ່ນເດ້.
ສາວລອຍເພິ່ນຖືກສອງເດ້ງເດ້.
ແມ່ນ ສອງເດ້ງ.
ໜຸ່ມໄທແດ່ກັບໜຸ່ມລາວແດ່.
ໂອ້
ທີ່ຕົວະເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນກໍຄຸຍດົນພໍສົມຄວນເພິ່ນວ່າ ບັດສຸດທ້າຍກໍຖືກຕົວະເນາະ ມີລູກມີເມຍ
ມີເມຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະຢ້ານເນາະ.
ແມ່ນ ຄື
ຄຳວ່າ ຄຳວ່າບໍ່ມີລູກມີເມຍແລ້ວກໍຢ່າທັກມາຊະເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຫາຜູ້ທີ່ຈິງໃຈຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໂດຍ ສາວພິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ທັກມາຫຍອກນີ້ໄດ້ ແຕ່ວ່າ
ແມ່ນ
ບໍ່ໃຫ້ຕົວະເພິ່ນ
ບໍ່ໃຫ້ເກີນເລີຍ ແບບ
ໂດຍ.
ຄຳວ່າມີເມຍກໍຄືບອກວ່າມີເມຍ ແຄ່ວ່າ
ບໍ່ໃຫ້ຄວາມຫວັງເນາະ.
ອ້າຍທັກມາຫຼິ້ນ ໂດຍ ຢາກເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນ ແມ່ນ ກໍວ່າເນາະ.
ກໍມີລູກມີເມຍກໍລົມໄດ້ຄືກັນເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ກໍລົມໃນຖານະ
ລົມເປັນພີ່ເປັນນ້ອງນະ.
ແມ່ນ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຜູ້ນັບຖືນະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໃນຖານະອ້າຍ ຫຼືວ່າ
ແມ່ນ
ຖ້າອາຍຸນ້ອຍກວ່າກໍນ້ອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ.
ໄປຕົວະກັນແບບນີ້ກະເສຍຄວາມຮູ້ສຶກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຊິບໍ່ກ້າລົມໃຜອີກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຜູ້ໃດທັກມາກໍຈົນຢາກບລັອກຖິ້ມພຸ້ນແຫຼະ ເຂົາວ່ານະ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າຄ່ອຍຄຸຍກັນໄປໃຫ້ມັນຫຼາຍເດືອນກ່ອນເນາະ.
ເອົາໃຫ້ຊົວແບບ
ໂດຍ
ຊົວຈິງໆອີ່ຫຼີເນາະ.
ເພາະວ່າດຳເດືອນສອງເດືອນນີ້ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິຈິງຈັງ ຫຼືວ່າຈິງໃຈແທ້ບໍ່ ຫຼືແນວໃດເນາະ.
ແມ່ນ
ບາງເທື່ອກໍເພິ່ນ
ເທື່ອລອຍເມຍ ລອຍເມຍຄຸຍ.
ໂດຍ.
ທີ່ລອຍເມຍຄຸຍກໍບໍ່ຢາກຄັກໄປແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງແມ່ນໂສດອີ່ຫຼີ ໂສດແທ້ໆ
ຈຶ່ງ ຂໍຄົນໂສດແບບໂສດອີ່ຫຼີເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງວ່າບໍ່ຢາກແຈກໄປທົ່ວທີບເນາະ ຄືເຟສຄືລາຍກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍຕ້ອງແບບວ່າເບິ່ງຄັກແນ່ກ່ອນເນາະ ຖ້າວ່າເພິ່ນມີແຕ່ເວົ້າວ່າຢ້ານສາວລາວຕົວະເນາະ.
ແມ່ນ ເອົາໄປເອົາມາບ່າວໄທຕົວະ.
ບ່າວໄທຕົວະ ສາວລາວກໍມີຄືກັນເນາະ.
ຈັກໃຜຕົວະໃຜ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ໃຜຕົວະໃຜເພິ່ນວ່າ.
ໄປມາແລ້ວສາວລາວຖືກຕົວະກໍມີເນາະ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າບ່າວໄທຖືກ
ຢູ່ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ໂດຍ ກໍເຫັນຫຼາຍຄລິບຫຼາຍນັ້ນຢູ່ເນາະ. ອ່ະ ເຮົາກໍອາດຊິບໍ່ລົບກວນທາງສາວພິດເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າສາວພິດນີ້ກໍຢ້ານເພິ່ນພາໄປອັນນ່າ ໂຮງໝໍຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທກໍຊິຂໍຖາມອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າບ່າວທ້າວນີ້ເຂົ້າມານີ້ເປັນຮອບທີສອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນຮອບເພິ່ນເປີດໃຈຊຸດນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໄດ້ປິດແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແລະທາງບ່າວທ້າວນີ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາສຳພາດເພິ່ນ ແຕ່ວ່າຊຸດກ່ອນນະ ເຈົ້າໄດ້ແຈກເຟສບໍ່?
ໂດຍ. ແຕ່ແຈກເຟສແບບໂທລະສັບມັນບໍ່ຄ່ອຍດີເດ້.
ອໍ
ແບບສາຍໄມມັນຂາດ ແລ້ວກະແບັດມັນກະເສື່ອມ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂທລະສັບເພິ່ນກະເກົ່າແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເດ້ຊະ?
ຕອນນີ້ເພິ່ນກະແຈກເນາະ.
ຍັງຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າສາກແບັດໄວ້ຕະຫຼອດ.
ແຕ່ວ່າແຈກຢູ່ບໍ່?
ກະແຈກກະມັນເຟສຢູ່ ກະແຈກແຕ່ລຸ້ນກ່ອນຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ແຈກເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ຕອນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ແຈກ.
ຄັນວ່າ
ເພາະວ່າໂທລະສັບມັນກະ ມັນບໍ່ດີແຫຼະນະ.
ຄັນວ່າມັກຮັກກະໃຫ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາທາງ
ໂດຍ ທາງຊ່ອງໄດ້.
ໂດຍ ແລະເຮົາກະຊິເປັນສະພານບຸນແດ່ ແລະສະພານຮັກໃຫ້ສາວພິດເພິ່ນແດ່ ແລ້ວກະໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາພ້ອມເນາະ.
ແມ່ນ ເປັນສະພານບຸນ ເປັນສະພານຮັກໃຫ້ພ້ອມ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນລະກະຊຸມທີມງານຂອງບ່າວເສີດ ສາຍບຸນມາ ຫຼືບ່າວ
ທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທ
ບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທ ກໍຊິບໍ່ລົບກວນນ້ອງດົນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍມີນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆ ເພື່ອໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄດ້
ໃສ່ນ້ຳມັນ
ໃສ່ນ້ຳມັນລົດຫັ້ນແຫຼະເນາະ <laughs> ເພື່ອວ່າເພິ່ນຊິໄປຫານ້າສາວເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໂຮງໝໍ ເພິ່ນຜ່າຕັດເກີດລູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບມຸກຂອບໃຈ.
ໂດຍເນາະ ບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທກະຊິບໍ່ລົບກວນເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຄາວຽກເນາະ ກະຊິຂໍລາພີ່ລານ້ອງ ແລ້ວກະລາທາງເພິ່ນ ກະບ່າວທ້າວກະມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ໂດຍໃຫ້ເພິ່ນຊື້ຫຍັງກະຢ່າເນາະ.
ນ້ຳມັນເນາະ. ໂດຍ. ຊື້ນ້ຳມັນນີ້ແຫຼະ.
<laughs> ຊື້ນ້ຳມັນລົດບໍ່?
ໂດຍ. ໂດຍ. ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາກໍ ຄ່າໄປຄ່າມາກໍໝົດ 40 ພັນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ກະມັກຮັກກະທັກກັນເຂົ້າມາ ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຊ່ອງບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທ ບ່າວທ້າວກະຊິສື່ສານໃຫ້ເນາະ. ໂດຍ ກະມາຮອດນີ້ກະຂໍກາບຄຳວ່າສະບາຍດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ. <laughs> ໂດຍ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄືນຳຄລິບເນາະ ທາງສາວພິດເພິ່ນກະໄດ້ຢ່າຮ້າງກັບຜົວເພິ່ນເນາະ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຫຼັງຈາກຕອນນັ້ນບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທມາສຳພາດ ກະເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຢ່າຮ້າງກັນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາຫາເພິ່ນ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ມາລ້ຽງລູກຊ່ອຍເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ລ້ຽງລູກຕາມລຳພັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຊຸດກ່ອນເນາະ ບັດຊຸດນີ້ກະເພິ່ນກະໄດ້ຢ່າຮ້າງກັນແບບສີກໃບນ້ຳຕອກນ້ຳຕານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືນຳຄລິບເລີຍເນາະ ເພິ່ນກະເປີດໃຈ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ມັກຮັກກະທັກກັນເຂົ້າມາໃນຊ່ອງບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທກໍໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວທ້າວກໍຊິເປັນສະພານບຸນແດ່ ແລ້ວກໍສະພານຮັກແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັກຮັກກໍທັກທາຍກັນເຂົ້າມາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນ FC ຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍທັກກັນເຂົ້າມາໄດ້. ບ່າວທ້າວ ບ່າວຜູ້ໄທກໍຊິເປັນສະພານບຸນສະພານຮັກແດ່. ມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເບິ່ງຄລິບບ່າວທ້າວຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບແລ້ວ ແລະກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາບ່າວທ້າວເນາະ. ບ່າວທ້າວກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ມາຮອດນີ້ກໍຂໍກາບຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.